สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีธนูประจำเดือนตุลาคมนะคะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมเป็นธาตุไฟนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยได้ The Hermit ให้คุณเนี่ยหาความรู้ใส่ตัวให้มากๆ ก็ใฝ่หารู้เรื่องความจริงเท่านั้นแล้วก็เรียนรู้ทักษะใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เรียนรู้ความสงบนั้นและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบด้วย The Devil คนหวังผลประโยชน์ คนกิเลสหนา คนต้องการความละโมบโลภมากอะค่ะ คนอย่างเงี้ยจะเข้ามามีผลกระทบกับคุณก็หมายถึงว่าน่าจะเบื่อ น่าจะรำคาญ น่าจะเซ็งกับคนที่ไม่รู้จักพออะรำคาญนะคะ ชาวราศีธนูคงรำคาญอะเขาก็เลยบอกว่าให้หาความรู้เยอะๆนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเขาได้ราชาถ้วย จะเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็จริงอะนะคะ แต่ก็ชิวๆยังไงก็ได้ เดี๋ยวรอก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ยังไงก็สำเร็จอยู่แล้วนะ คนที่คุณจะเจอเนี่ยจะประมาณเนี้ย ใจดีและใจบุญพร้อมช่วยเหลือ แล้วก็เขามีฐานที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ แต่เราก็ไม่ทราบหรอกว่าคุณจะไปเจออะไร แต่นี่มันคือในความคิดของคุณ ในความหวังของคุณ คุณก็อยากจะได้คนที่มีน้ำใจเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาชี้นำ เข้ามาชี้แนะ หรืออะไรสักอย่างนะ เขาอาจจะติดปัญหาอะไรก็ได้ แล้วก็ต้องการคนที่มีความจริงใจเข้ามาช่วย เข้ามาแก้ไขปัญหาในบางอย่างที่เขาติดคนเรานะ มันก็ต้องมีปัญหา แต่เราไม่ทราบ แต่เขาอาจจะทราบนะคะว่าเขาติดปัญหาอะไร ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้2ไม้เท้าเขามีมิตรสหายนะ คอยช่วยเหลือสิ่งที่ดีต่างๆ เจอผู้อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมาตลอดคอยกันคุณตลอดฝนตกก็ไม่เปียก คอยช่วยเหลือไม่ให้คุณตกทุกข์ได้ยาก ต้องมีคนแบบนี้ในชีวิตคุณนะ10 กว่าปีมาไม่ให้คุณร้อนไม่ให้คุณหนาวทุกสุขอะไรก็ไปด้วยกัน2ไม้เท้าเนี่ยมันจะเป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ มันจะเป็นลักษณะนั้น น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ ต่อไปนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยได้4เหรียญ3เดือนถึง1ปีเนี่ยเขาจะรู้จักใช้เงินมากขึ้น รู้จักเก็บ รู้จักหอม รู้จักออม รู้จักลงทุน รู้จักอันนี้ไม่ใช้ อันนี้ใช้ได้ อาจจะเป็นที่วิกฤตด้วยนะคะ มันเลยบีบให้ชาวราศีธนูเนี่ยเขาแบ่งเงินเป็นสัดเป็นส่วน ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยเขาได้เดอะสตาร์ ฝันอะไรไว้ก็แล้วแต่มันจะเป็นจริง ดังที่คุณหมายทุกๆประการเลย แล้วคุณก็จะเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นเดอะสตาร์ที่คนเนี่ยจะต้องมองถิ่นนั้นๆในสังคมนั้นๆนะคะ คุณจะเป็นคนดังโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ในสถานที่นั้นๆนะคะ ดังไปในทางที่ดีด้วย เพราะว่ามันขึ้นมาทางที่ดี ไม่ได้ขึ้นมาทางที่ไม่ดีนะ ต่อไปนะคะ ปัญหาที่เขาอยากจะแก้ไขนะเขาได้3ถ้วย เขาอยากจะแก้ไขความสามัคคี จะแก้ได้ไหมมันทำได้ไหมออร่ามันทำให้สามัคคีกันได้ไหมแนวทางแก้ไขก็ได้ The Empress มาก็เป็นการคิดริเริ่มเรื่องใหม่ๆแล้วมันจะประสบความสำเร็จเพราะว่าคุณเนี่ยมีแสงประจำตัวคุณอยู่แล้วคุณเป็น The Empress อยู่แล้วยังไงคุณก็เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีความให้มีความเอื้ออาทรอยู่แล้วในตัวของคุณนั่นแหละนำมันมาให้มันเกิดประโยชน์ที่สูงสุดตัวตนของคุณน่ะคุณมีแสงสว่างประจำตัวคุณอยู่แล้วคุณก็มีคารมที่ดีอยู่แล้วแล้วตัวคุณเนี่ยทำเป็นเงินเป็นทองอยู่แล้วการที่จะทำให้คนเราเนี่ยสามัคคีกันเนี่ยไม่ยากโดยการใช้ปัญญาของคุณเหมือนกับเป็นแม่เป็นการที่ดูแลทุกคนได้เสมอกันดูแลให้มันเสมอได้เท่ากันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือไม่ก็รักทุกคนให้เหมือนลูกของคุณเองคนไหนดื้อก็ต้องโดนไม้ตีเพราะว่ามันมีความสุขมากเกินไปจะเหลิงต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าพอดีไงคะไม่หย่อนแล้วก็ไม่ตึงจนเกินไปต้องอยู่ที่ทางสายกลางทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้มันเฉลิมฉลองก็ต้องโอ้โหจัดยาวไปอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะเอาว่าพอดีก็แล้วกันคำว่าพอดีของแต่ละที่นะคะมันไม่เท่ากันเอาพอดีของคุณนั่นแหละพอดียังไงคุณก็ไปจัดการเอาเองเพราะตัวนี้ก็ให้ The Empress มาว่าถ้าอยากจะสังสรรค์ถ้าอยากจะมีความสุขมีงานเลี้ยงต้องเดินทางสายกลางมันไม่สามารถที่จะไปอลังการงานสร้างเหมือนแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้แล้วมันจะเปลี่ยนไปสังสรรค์แบบแนวใหม่อาจจะมีแนวใหม่ให้เราได้มา entertain กันก็ได้นะคะใครจะไปรู้ใช่ไหมเราคิดมาแล้วมันดังอ่ะมันไม่จำเป็นที่ต้องไปรวมกลุ่มกันเป็น 3-40 คนหรือ 300-400 คนอย่างนี้ไม่จำเป็นแต่มันจะมีแนวคิดใหม่ของชาวราศีธนูเนี่ยค่ะคิดได้ต่อไปนะคะ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจเนี่ยสี่ดาบเพราะโอ้จะไปไหนได้ติดแงกอยู่อย่างเงี้ยจะไปไหนได้ก็ต้องรอไปก่อนใช่ไหมออร่าถูกต้องค่ะมันก็ต้องไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้วินาทีนี้เราก็เหมือนโดนจำกัดกรอบไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ต้องอยู่กับที่อยู่ตรงนั้นตรงนั้นก็หาสิ่งที่ใกล้ตัวตัวเองนะคะทำไปนะคะหรือไม่บางคนบอกว่าโอ้ฉันมีตังทุกอย่างทำหมดก็หาธรรมะใส่ตัวไปนะคะเพราะตัวตนของคุณเป็น The Hermit นะคะถ้าเกิดคุณมีสตังค์แล้วอะไรแล้วคุณก็เรียนเพิ่มเรียนอะไรก็ได้เรียนแล้วมันได้ประโยชน์กับตัวคุณเองอ่ะต่อไปใบสุดท้ายนะคะ ก็ให้ Justice มา มันเป็นความยุติธรรมอ่ะ มันทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องให้มันอยู่ตรงกลาง ตัดสินอะไรต้องให้ถูกต้อง ห้ามเอียงไปทางใดทางหนึ่งเด็ดขาด เขาบอกงั้น ไม่งั้นแล้วผลเสียมันจะมาเกิดกับตัวเอง ทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณยืนหลักของความยุติธรรมไว้ ถูกต้องไว้ อะไรไม่ดีให้บอกไม่ดี อะไรดีบอกให้บอกว่าดี สิ่งนี้ถูก สิ่งนี้ผิดชี้ให้ชัดๆ แล้วคุณจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไปได้คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ในอนาคตถ้ามีประโยชน์นำมาไปใช้นะคะ ถ้าไม่มีประโยชน์ไม่เป็นไร เก็บไว้ตรงนี้เผื่อวันหน้ามาฟังแล้วไอ้ก็ฟังคลิปเดิมเนี่ยแหละ แต่วันนี้ฟังทำไมมันได้ความรู้ วันนั้นฟังแล้วทำไมฉันไม่เห็นได้อะไรเลย ฉันกลับบอกว่าไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน อย่างเงี้ยค่ะ ฟังอะแต่เรารู้สึกมันไม่เปิดอะค่ะ กรรมเรายังมีอยู่เนี่ย ถึงให้เราฟังเราก็จะได้ยินแต่สิ่งที่มันไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันรู้สึกมันหาทางออกไม่เจอ เพราะบางครั้งเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ได้เปิดให้แค่ครั้งเดียวนะคะ นอกจากคนที่มีบุญสัมพันธ์กับออร่าจริงๆอ่ะ เปิดเจอคลิปออร่าแล้วเขาก็สามารถที่จะไป พัฒนาตัวเขาได้เลยเงี้ยคุณผ่านนะคะไม่ต้องกลัวยืนหลักให้ตรงตั้งหลักให้แม่นไว้นะคะอย่าเอ็นไปเอ็นมาเด็ดขาดนะคะความยุติธรรมสำคัญสำหรับคุณมากนะคะชาวราศีธนูคำใดในคลิปนี้ถ้าไม่สุภาพรักกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ